ปึ้งเนี่ย
อุ้ย
หมดโอ้โห
อึ่ง นี่เต็มถ้วยอ๋อโอ้มีไข่ครับไข่ได้ไข่ได้
เอา นี่ไข่ไข่ไข่ โอ้
เนี่ย โอ้ย
เนี่ย
จัดเป็นดวงอย่างนี้เลยนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับยังไม่เสร็จนะครับบ้านชมทุ่งของเราโอ้วันนี้พ่อบอกว่ามีของเด็ดจะมาทำกินนะครับอะไรไม่รู้ โอ้พ่อ อะไรของเด็ดอะ
เออมานี่ก่อน
ไหน
นี่โอ้
อะไรอะไร
นี่ ปึ้ง เนี่ย
อุ้ย
หมด
อู้
โอ
อึ่ง้
อึ้ง
อันนี้เขาเรียกอึ่งอะไรอึ่งอึ่งลายอึ่งยางเนาะ
อึ้งยังฟังเลยอึ้ง
อึ่งยาง โอ้อึ่งครับ
โอ้โห
เฮ้ยของเด็ดนะเนี่ย ทำอะไรทำอะไรกินเนี่ย
เด็ดเลยอ่ะ อันเนี้ย
เออ
อึ้งก็ต้องต้มส้มต้มอึ่งนะกะ
โอ้ต้มส้มอึ่งครับเฮ้ยปีนี้รอบแรกเนาะรอบแรกของปีเลยเนี่ย
อืม อืมรอบแรกนะ
โอ้ยังเป็นๆอยู่เลย้
โอ นี่
เอามาจากไหน
ไปชื่อเขานะกะ นี่
ซื้อเนาะ
อืมชื่อเอากะ
นึกว่าไปหา
โอ้มันไก่เลยแต่มันมันมี
นี่โอ้ย
นี่ ฮะ
เป็นๆอยู่เลยครับ
โอ
อึ่ง้
นี่ มันมีเอ็มตัวนะสีแดงๆนะนี่นะนี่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  ไอ้ตัวปูมีมุ้งเลย
โอ้ กินไหมเนี่ยเห็นไหม
กินกะ
เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันหมดละนี่นั่นพอเลย พอเก็บมาไว้หมดแล้วนั่น
เตรียมเครื่องแล้วเหรอ
เออเก็บเครื่องไปหมดแล้วกะ
โอ้อันนี้
อันนี้ยอดยังรู้ก่อน
อ๋อ อะไรนะ ส้มส้มปล่อย
เออยอดชมปอย
ยอดส้มปล่อยใช้ใช้ตัวนี้แทนนะครับจริงๆใส่ยอดมะขามก็ได้เนาะ
อืม งั้นมาคามอ่อนก็ได้
ยอดมะขามก็ได้ยอดส้มปล่อยก็ได้
อันนี้นะยอดชมปล่อยนะยอดมันอะไรเนอะดอกมันอะไรเนอะ
ดอกก็มีเหรอ
ดอกเอาเฉยนะชุ่มเหมือนกัน
อ๋อเออยังไม่เคยทำนะดอกมันนะไม่มีดอกเหรอ
อืม นั่นมันแบบมีเตือ
มีแต่ยอดเนาะแต่ยอดนี่ก็เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหวานเปรี้ยวอร่อยเลยอ่ะ
สียอดเอายอด เปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนกัน อืม เนี่ยยอดยอดชมปล่อย
งั้นก็ได้เมนูละ
ไรละต้มอึ่งมันนี่
เมนูเด็ดพ่อก็คือต้มอึ่งนะครับ
โอ้ สูตรยอดเลยนี่นะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์กันเนาะ
อืม หม้อของเราเนี่ย เอาละ
<laughs> มาเดี๋ยวมาเจอกันครับ
นี่ไข่ไข่ไข่โอ้โห
อุ้ย มีไข่ด้วยเหรอ
โอ้มีเลยเนอะ
โอ้
โอ้โหดูนี่มีไข่มีหลายตัวอยู่นะ
อันนี้เขาเรียกว่าอึ่งอึ่งลายอึ่งยางเอาไปจับมันจะยางๆหน่อยเนาะ
อืมอย่างหน่อย
เดี๋ยวเริ่มทำเครื่องกันนะครับ
เครื่องเครื่อง
อ๋อเครื่องทั้งหมดมีอะไรบอกก่อนไหม
โอ้เครื่องทั้งหมดกะ
เนาะ กระเทียมหอมแดง
กระเทียมหอมแดง
ขมิ้นแกะไว้หมดแล้วอ่ะ
หมดแม่น
แล้วอันเนี้ยเอาต่อเลยป่ะ
อันเนี้ยอันนี้ยอดยอด นะ
ยอดส้มปล่อย
เออยอดชมปอยแล้วก็ตะไคร้ข่าพริกแห้งเกลือชูรสแล้วก็กะปิ
นี่ต้นหอม
นี่ โดนหอมผักบ้วนไปหน่อยอันนี้นะหั่นหมกอีนะ
หั่นนี้นะหั่นใส่นี้นะ
อืม
อืม อืมขา
ขานะ
ขาอ่อนขาแก่จริงๆต้องขาอ่อนก็ได้โอ้เนื้อหัวมันนะพ่อ
ขาอ่อนแม่น อะไรเออให้เอากะ
เออนี่
อันนี้เครื่องนี้ไปโคั่วก่อนนะ
อ๋อ
โคั่วโคั่วมันหอมมันก็ใส่น้ำลงไป
สูตรไอ้ต้มต้มส้มต้มยำของเราคั่วเครื่องก่อนสมุนไพรจะได้หอมเนาะ
อืม โคั่วเครื่องก่อน นั่นแหละ
อ่อนๆเนี่ยโอ้ย
เอาละครับกระทะลงเตานะครับโค้กัน
โอ้มันหอม
โค้เหลืองหอมขึ้นมาก่อน นี่ถ้าเอาโค้มันมีห้อยไหมมันหอมนะ
มันมีเหมือนกลิ่นน้ำมันอะไรมันออกมาเนาะ
เออ เออนั่นแหละนี่ออกมาเรื่อยๆนี่นี่ใส่น้ำนะครับ โอ้
ร้อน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 
เห็นไหม อ้าวมาครับกะปินะครับเกลือนะครับ
ตามด้วยเกลือ
สโลด
ตามด้วยเกลืออันนี้เนาะ
นี่กะ
เกลือชูรสกะปิครับ น้ำเดือดปุ๊บเดี๋ยวเราก็ใส่ อึ่งเราลงไป
เดือดพวกกันเลย
น้ำเดือดแล้วครับผมต่อไปนี่เลย
เอา กันเนี่ยของจริงเฉลงไปก่อน
ของจริงของเด็ดของเรา
โปโทโห
อึ่งครับ
เอาละครับเปรี้ยว
ต้มเปื่อยๆเลยนะพ่อเนาะอุ้ยดูมันอ่ะมันในท้องมันอ่ะมีไข่ด้วย
เอาเปิดไป อืมนี่นะ
อุ้ยเยอะนะเนี่ยพ่อ
เยอะกะ
ดูดิ โอ้โหเต็มหม้อ
โลครึ่ง
โลโลครึ่งเลยเหรอ
โลครึ่งนะตัวหมดเลยอะ กินตรงนี้
ต้มต้มเปื่อยๆถ้ากระดูกมันแข็งก็ เลาะเลาะกินไหม
อืมกินก่อนกะเอามาเลยกะมาผ่าปีเลยปิดผาไว้นะครับอ้าวนี่เอาเปื่อยๆอันนี้ปริมาตรเลยนะ
ได้ไหม ใช้ตะไคร้ใช้ตะไคร้เป็นตอก
มันเอาง่าย อืม
มันหอมด้วยไง
อืมนั่นแหละมันอาบน้ำมัน
เออเขาเอาลูกมันมาต้มอาบนะครับเป็นแบบมันเหมือนความเชื่อด้วยเนาะ
อืมนั่นแหละ
ไล่ผีไล่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันใจมัน มันใจกุตี้นะมหันไม่นะเดี๋ยวมาห้องเหมือนกันหน่อยอันนี้เขา
เออภาคกลางไม่มีมั้งมีแต่ภาคเหนือเรามั้งอ่าส้มปล่อยอ่ะน้ำส้มปล่อย
ไม่มีกะ อันนี้เขาห้องว่า ว่าเขาห้องว่าอย่างมหันเขามาชมปล่อย
อืม ครับ
เขาบอกว่าชมปล่อยได้เปิ้ลกัน
ทำมัดอย่างนี้ เตรียมพริกไว้ก่อนจีไว้ใส่ตอนสุดท้ายอ่ะใส่กับต้นหอมผักชีเนี่ยเนาะ
เออแม่น แม่นกะนั่นแหละ
ได้ความหอมความเผ็ด
เท้าจีนะเท้าจีจนคือมันแค่เอ่อไม่หน่อยเนอะ
มีรอยไหม้หน่อยเนาะ
เออนั่นนะ
เด็ดโอ้ยดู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 
โปโท
นี่ขอเปิดดูหน่อยครับ
อย่างดินมามาบนี่
ปึ๊บโอ้ย
โห <laughs> สุดยอดวะเนี่ย
เอาไปเปื่อยนะเปื่อยๆหน่อยครับ
อ่า
ของเด็ดเลยวันนี้ ผมเปิดแล้วปึ๊บ
อ่าเท่าอุ้ย
ดู
โหอีกะ
มันเปื่อยหรือยังดู
เออโอ้โห
มันมีกลิ่นของมันนะหอมเหมือนกันครับ
มีนะนี่นะ
อืม
ไก่เปื่อยแล้วนะเขาเฉยนี่เฉยยอดนี่
ใส่ตัวเนี่ยเพิ่มความเปรี้ยวหน่อยมะเขือเทศเหรอ
ไป มาเขาประเทศละ
มะเขือเทศหน่อยนะ
อืม
เนื้อเปรี้ยวหวานนิดหน่อย
เปรี้ยวหวาน
อืม
โอ้
ส้มปล่อย ฟ้าเนาะ
ปิดผาไปเลย
ใส่นะ พริกแห้งมันต้องย่างหอมๆ
อืมยังหอมๆนะ
มันจะกรอบนะครับปึ๊บโอ้โห
โอ้โห
หอม กลิ่นนี้หอมมาเลย
โอ้นี่ข้าวมันกลิ่นมันหอมขนาดนี้ โอ้โห
จอผักกาดนะ
ก็ไม่เนาะอืม
ใส่เนี่ย
อืมใช่อีกอ่ะ
ต้นหอมผักชีนะครับนี่
อืม โอ้โห สุดยอดเลยหอมขนาดนี้เอาละครับ
อืม น่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วนี่ครับใส่แล้วครับผม
นะปิดท้ายนี่ครับ ต้นหอมผักชีพริกแห้งจีไฟ
โอ้
โอ้กลิ่นมาผมเนี่ยหอมเลยอ่ะ
นี่เลยเนอะชัวร์ยอดเลยเนอะ
โอ้
ท่อ
ย
หอมขนาดละ
สุดยอดอย่างนี้
เอาละครับกับแม่เจนเนอะ
มันน่าจะหมดเพราะลองเทดู
เนาะลองซิก่อนเนาะ
นะครับ หมดไหมแต่ถ้วยเราใหญ่อยู่นะโอ้ได้ได้ได้อยู่
อืม ฮะ
ได้อยู่พ่อเอาเลย ปึ๊บปึ๊บ นี่เต็มถ้วยโอ้ยโลกว่าครับมาเดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม
เอา เอาเลย สุดยอดแล้ววันนี้แหละ
กินน้ำลายเลยไป
โอ้ยไปไปไป มา เต็มมือนะครับเอาเลย
กินน้ำลายโอ้ยจัดตัวนี้เลยเหรอ
ตัวนี้เลยนี่ไข่ไข่ไข่
โอ้นั่นไข่ครับไข่ได้ไข่ได้
โอ้
หนึ่งตัว
อืม อืม
น่าจะนุ่มอยู่นะ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาดอร่อยสุดยอดเลย
เคี้ยวได้เลยเหรอ
สุดยอดเลยอ่ะอืม
ซัดน้ำหน่อยซัดน้ำหน่อย
ปวดค่ะ
เป็นไงเป็นอึ่งเป็นไงอ่ะอันนี้มันจะเป็นอึ่งอึ่งยางอึ่งอีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกัน
น้ำหวานขนาดเนอะ
หวานเนาะ
จินหวานด้วยนะ
อืม
โอ้โหมันชัวร์นะเนาะนี่ โอ้
โอ้ยเปื่อยเลยอ่ะ
อืม เหมาะเนอะ อืมอืม
อันนี้เราต้มต้องเปื่อยๆเงี้ยครับอึ่งอ่ะ
อืมอืมอืม
เนาะ คือน้ำลายตามนะ ขาแล้วก็ขาอ่อนครับหัวหอมอะไรอย่างงี้อืม
ข้าวอ่อน
เหมาะ
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อลองฉีกฉีกตัวดูหน่อย
อืม
ไงลองฉีกฉีกฉีกโชว์หน่อยครับอืมเนี่ย
เนี่ย นี่แหละนี่แหละ
เนี่ย โอ้โห
นี่
ท้องมันเนี่ยพ่อเนี่ย โอ้ย
เนี่ย โปดโท
มันหอมนะคุณผู้ชมมันไม่ได้มีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรนะ
อืม ไม่มี ไม่กินข้าวกำแล้วอ่ะ
เนื้ออึ่งเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมของมันอะบอกไม่ถูกเหมือนกัน
มัน มันหวานด้วยนะ
มีความหวานเหรอ
อืม
มาเดี๋ยวผมไปชิมละไม่ไหวแล้วครับ
อืม
เอานะเอาให้ครับ
มาเลยอืม
อันนี้เราเคี่ยวครับกินสบาย
อืม สุดยอดเลยอ่ะ
มาครับมา
เท่า
มากินหอมมาขอน้ำซุปก่อนแล้วกัน
อืมอืม เอาเลย
อืมเฮ้ย อร่อยจริง หมอเลย มันหอมแล้วพ่อน้ำซุปหอมมากเลย
หอมดี
นี่จัดเป็นตัวอย่างนี้เลยนะ อืม
อืม หวานเนอะ
มีความมัน อืม
ออกมันๆด้วยเนอะ
กระดูกก็แข็งบ้าง
อืม อืม
อ่า
อันนั้นก็กินได้นะเนี่ยกินหมดแล้วเนี่ย
นะ ส้มปล่อยมีความเปรี้ยวหน่อย
อืม เปรี้ยวนิดหน่อยปวดท้อง เปรี้ยวหนึ่ง
อืม อือหือ หวาน
เจ้าเด็กชอบเนาะบางคนชอบขนาด
ฮะ
กินนี่นะบางคนบางคนกินก็มีเนาะ
ครับ มันจากความชอบ
อืมนี่ครับชอบ
แต่เราชอบ <laughs> ครับ
มาเผิมมักมัน
อืม อืมตัวกำลังพอกิน ไม่ใหญ่มากกระดูกไม่ค่อยแก่ไม่ค่อยแข็ง อืม
อยู่กลางจริงในแข็งนะ
ครับ
โอ้โหมันนะ
ต้มไป
ชมปล่อยเนอะชมดิ
เปรี้ยวอร่อย
โอ้เท่านี่นี่ไข่ขนาดตัวเอาเนี่ยตัวนี้มีไข่นี่นี่นี่ ตัวนี้ไข่ตัวนี้ไข่
เนี่ย อืมนี่
มีหลายตัวนะไข่นะ
นี่ครับ
อืม
จัดเลยตัวเดียว อืม อืมไขมัน
อืม โต
ร้อนสะใจ เออนี่ไข่ไข่อ่ะจัดเลยเพราะไข่มันมัน
อืม
นี่แหละเอาเลย
อืมอืม
มัน ตัวหนึ่งไง อืม
หอมพิษเนาะ
อืม
เริ่มเพี้ยแล้วเนอะพิษอะ
พริกแห้ง โอ้ย สะใจมาก อืม เป็นตัว มันก็มีบ้างนะกระดูกมัน
อืมหัวแข็งแรงตัวใหญ่นะ
อืม
อืม
สะใจ กินทีตัวทีตัวเลยโอ้ยนี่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 ไข่มัน อันนี้หัวหอมเข้าไปอยู่ในท้องมันเลย โอ้ อิ่มสะใจมากครับ สดน้ำร้อนอย่างนี้ อืม เนี่ยกระเทียมที่เราแกะเนี่ยนุ่มมาก
อร่อยมันเปรี้ยวดีขนาดละ
อืม โอ้สะใจนะพ่อเนาะ
ครับ
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ
สะใจมาก
ตูมอึ่งนะครับ
เหมาะ
มันโม่ขนาดเลย
เด็ดเลย